J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And
เด็กนะคะ ชั้นป .สี่ กันทุกคนเลยนะคะ ในคาบนี้ก็เป็นคาบวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ซึ่งต่อจากเอ่อเรื่องที่แล้วนะคะ ในเรื่องของสสารเนี่ยก็จบลงไปแล้วนะคะ โดยที่เราเนี่ยสรุปได้ว่าสสารนะคะ แบ่งออกเป็นสามชนิดนะคะ ก็จะเป็นสามสถานะนะคะ ของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊ส ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีลักษณะนะคะที่แตกต่างกันและเหมือนกัน ต่างกันออกไปนั่นเองนะคะ เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เรื่องใหม่ของเรานะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของ สรุปนะคะในเรื่องของสสารที่เหมือนกันและแตกต่างกันนะคะ ก็คือสิ่งที่แตกต่างกันคือของแข็งเนี่ยเป็นก้อนหยิบจับได้มีปริมาตรรูปร่างคงที่นะคะ ของเหลวหยิบจับไม่ได้มีปริมาตรคงที่นะคะ แต่รูปร่างไม่คงที่เปลี่ยนแปลงตามรูปร่างของภาชนะที่บรรจุ ผิวหน้ารักษาระดับในแนวราบเสมอนะคะ แก๊สหยิบจับไม่ได้นะคะ มีปริมาตรรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุนักเรียนก็ได้ทำแบบฝึกหัดท้ายบทไปนะคะ จนถึงในหน้า เจ็ดสิบสาม นั่นเองนะคะ เราก็จะมาขึ้นเรื่องใหม่ในเรื่องของดวงจันทร์ของเราค่ะเด็กๆ นักเรียนเคยเห็นดวงจันทร์ไหมคะอ่าดวงจันทร์จะเกิดในเวลากลางคืนนะคะ เราก็จะเห็นดวงจันทร์ในเวลากลางคืนนั่นเอง มันดูรูปร่างนะคะ แต่ละวันเนี่ยดวงจันทร์ของเราเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง เราจะรู้ว่า ดวงจันทร์เนี่ยเป็นบริวารของโลก ซึ่งโลกไปไหนนะคะ ดวงจันทร์ก็ตามไปด้วยนั่นเองค่ะ ดวงจันทร์นะคะ ดูจากในหนังสือของนักเรียนในหน้า เจ็ดสิบสี่ นะคะ ดวงจันทร์เนี่ยมีปรากฏการณ์ขึ้นตกเหมือนกันนะคะ ขึ้นในทิศตะวัน ออกนะคะ และตกในทิศตะวันตกนะคะ ตามรูปร่าง ดวงจันทร์เป็นดาวที่มองเห็นว่านะคะ เด่นสว่างชัดบนท้องฟ้าในยามค่ำคืนนะคะ เพราะว่าดวงจันทร์เนี่ยก็จะดวงใหญ่นะคะ อยู่และอยู่ใกล้โลกมากด้วยเช่นเดียวกัน ในบทที่หนึ่งนะคะ มาดูสำรวจก่อนเรียนของเราค่ะนักเรียน อ่ะ เราสังเกตเห็นดวงจันทร์ด้านใดนะคะ แน่นอนแล้วว่าเราจะเห็นดวงจันทร์ ขึ้นทางด้านทิศตะวันออกและตกทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ให้นักเรียนวาดเส้นที่ดวงจันทร์ขึ้นนะคะ และตกบนครึ่งวงกลมอ่าครูเบียร์ก็ได้มีตัวอย่างนะคะวาดลงไปแล้ว ซึ่งนะคะดวงจันทร์จะขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก ซึ่งขอบจะมีเส้นขอบฟ้านะคะ เป็นตัวกำหนด ซึ่งดวงจันทร์ในแต่ละวันนะคะ ก็จะไม่เหมือนกันค่ะนักเรียน ซึ่งให้นักเรียนนะคะ ระบายสีเลยต้องใช้สีดำนะคะ ในการระบายหากดวงจันทร์นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าเขาว่าวันเพ็ญวันเพ็ญนึกถึงวันลอยกระทงค่ะ ที่เขาร้องว่าวันเพ็ญเดือนสิบสอง วันเพ็ญเดือนสิบสองนั่นหมายความว่าดวงจันทร์สว่างไสวเต็มดวงนะคะ พอสี่วันกลับมานะคะ ดวงจันทร์จะค่อยๆมืดมืดจนเห็นไหมคะ สิบหกวันมองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นวันข้างแรมนะคะ แรมสิบห้าค่ำดวงจันทร์จะมืดแต่ขึ้นสิบห้าค่ำดวงจันทร์จะสว่างค่ะนักเรียนให้นักเรียนใช้สีดำนะคะ ในการระบายดวงจันทร์ในกรอบของนักเรียนค่ะ ลงมือทำกันได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูในหนังสือกันต่อเลยในเรื่องที่หนึ่งค่ะ การขึ้นและตกและรูปร่างของดวงจันทร์ ดวงจันทร์นะคะ เป็นดาวที่มีลักษณะคล้ายทรงกลม มีพื้นผิวขรุขระนะคะ เป็นหลุมบ่อ โคจรหรือเคลื่อนที่รอบโลก ดวงจันทร์จึงเป็นบริวาร บริวารก็คือโลกไปไหนดวงจันทร์ก็ติดตามไปด้วยนั่นเองค่ะ ขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เมื่อมองจากบริเวณเหนือขั้วโลกเหนือดวงจันทร์ก็จะหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบโลกในทิศทางเดียวกันด้วยค่ะ อ่า ก็จะมีคำว่าโคจรนะคะ แล้วก็มูนแปลว่าดวงจันทร์นั่นเอง หน้าต่อมานะคะ หน้าถัดมาหน้าถัดมา ในแบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้าเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ ดวงอาทิตย์และโลกและดวงจันทร์เนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรอ่านักเรียนมีสีใช่ไหมคะนักเรียนนักเรียนมีสีของตัวเองนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะอธิบายนะคะวาดรูปดวงจันทร์พร้อมเขียนรูปศรให้เรียบร้อยนะคะอ่ะเดี๋ยวครูเบียร์จะอธิบายต่อนะคะโลกของเรา นะคะโลกของเราอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ โลกของเราก็คือจุดนี้นะคะตรงกลางซึ่งโลกของเราเนี่ยจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะจากซ้ายไปขวานะคะยังไม่พอนะคะเขาก็จะโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยเช่นเดียวกันดวงจันทร์นะคะก็จะหมุนรอบตัวเองเหมือนกันค่ะหมุนรอบตัวเองแล้วก็โคจรรอบโลกไม่พอค่ะก็จะโคจรรอบดวงอาทิตย์ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเช่นเดียวกัน นะคะอันนี้นักเรียนสามารถวาดทิศทางนะคะการโคจรของโลกนะคะดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ลงไปได้เลยค่ะดวงจันทร์หมุนรอบตัวเองและโคจรรอบโลกในขณะที่โลกนะคะก็หมุนรอบตัวเองค่ะแล้วก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะเมื่อสังเกตจากบริเวณขั้วโลกเหนือ ในคืนวันเพ็ญเราก็จะมองเห็นดวงจันทร์มีรูปร่างกลมสว่างเต็มดวงและมองเห็นร่องรอยสีเทารูปร่างคล้ายกระต่ายนั่นเองค่ะแต่รูปร่างที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็น ในเงาของหลุมบ่อนะคะที่ปรากฏในดวงจันทร์นั่นเองค่ะนักเรียนอ่าให้นักเรียนนะคะเขียนลงไปในแบบฝึกหัดในหน้าเจ็ดสิบเจ็ดและวาดรูปดวงจันทร์ของนักเรียนลงไปให้เรียบร้อยเลยค่ะลงมือทำกันได้เลยค่ะหากนักเรียนไม่ทันนะคะหากนักเรียนไม่ทันนักเรียนสามารถที่จะ แคปหน้าจอไว้ก่อนได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาดูกันต่อที่กิจกรรม หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะนักเรียนดวงจันทร์นะคะมีการขึ้นตกหรือไม่อย่างไรกิจกรรมนี้นะคะสร้างแบบจำลองและอธิบายปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงจันทร์นะคะ ซึ่งนะคะการขึ้นตกของดวงจันทร์เนี่ยก็ ให้วาดเส้นทางดวงจันทร์ขึ้นและตกนะคะบนครึ่งวงกลมของท้องฟ้าค่ะให้วาดเลยนะคะตอบเหมือนด้านล่างเลยตอบเหมือนกันนะคะนักเรียน ตรงนี้นะคะครูเบียร์ลบออก นะคะนักเรียนก็สามารถวาดรูปนะคะลงไปได้เลยอ่าทางทิศตะวันออกนะคะอันนี้ก็เป็นดวงจันทร์ของครูเบียร์นะคะ ดวงจันทร์สีเหลือง แล้วก็วาดนะคะลูกศรจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกมีการขึ้นตกนะคะและการโคจรนะคะรอบ โลกนะคะในทางและก็หมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะในข้อหนึ่งนักเรียนก็เขียนเหมือนกันเลยนะคะ ดวงจันทร์ปรากฏนะคะ ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าทางทิศตะวันออกและลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกนะคะ ดวงจันทร์นะคะ ปรากฏขึ้น ทางทิศตะวันออก และ ตกทางทิศ ตะวันตก ดวงจันทร์นะคะปรากฏขึ้น ทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกโอ้โอ เดี๋ยวครูเบียร์ใช้ ตรงนี้นะคะจะได้มองเห็นนะ อ่ะจะมีการหมุนเวียนซ้ำๆแบบนี้ทุกวันนะคะจะมีการหมุนเวียนซ้ำๆแบบนี้ทุกวัน เดี๋ยวครูเบียร์ขยับนี้นะคะดวงจันทร์จะปรากฏขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกแล้วหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะอธิบายการเกี่ยวกับสาเหตุการปรากฏการณ์ขึ้นและตกของดวงจันทร์นะคะก็คือการหมุนรอบตัวเองของโลกนั่นเองนะคะหากโลกอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็จะไม่เห็นว่าดวงจันทร์ขึ้นทางไหนตกทางไหนดวงอาทิตย์ขึ้นทางไหนตกทางไหนนะคะแต่ปรากฏว่าโลกของเราเนี่ยหมุนรอบตัวเองนะคะแล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยก็ต้องหมุนรอบโลกด้วยนะคะโคจรรอบโลกด้วยแล้วก็เลยมองเห็นดวงจันทร์ในรูปร่างต่างๆในแต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนบันทึกผลนะคะในหน้าเจ็ดสิบแปดให้เรียบร้อยเลยจากนั้นนะคะเรามาดูในหน้าเจ็ดสิบเก้าโอ้โหต้องเป็นการวาดรูประบายสีแล้วค่ะนักเรียนนะคะแบบจำลองนะคะเป็นปรากฏการณ์นะคะขึ้นและตกของดวงจันทร์เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาค่ะเมื่อมองนะคะจากบริเวณขั้วโลกเหนือทำให้คนบนโลกเนี่ยมองเห็นดวงจันทร์นะคะปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าทางด้านตะวันออกและลับขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันตกนะคะและเนื่องจากนะคะโลกเนี่ยโคจรรอบตัวเองอย่างต่อเนื่องปรากฏการณ์นั้นนะคะจึงหมุนเวียนซ้ำเดิมนะคะในรูปแบบในรูปทุกวันทุกวันนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็ให้นักเรียนวาดแบบจำลองลงไปอ่ะครูเบียร์จะลงสีเพื่อความสวยงาม นักเรียนมีสีเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ มีไหมเอ่ยอ่าต้องมีนะคะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะลงสีแล้ววาดรูปไปพร้อมกับคุณครูเบียร์ได้เลยค่ะอ่ะดวงอาทิตย์ต้องสี แดงนะคะครูเบียร์ก็ นักเรียนก็วงกลมระบายสีแดงไป นักเรียนเขียนไปด้วยนะว่าตรงไหนคืออะไรนะคะอ่ะโลกนะคะ โลกก็ต้องมีสีเขียวสีฟ้า ครูเบียร์ก็จะตกแต่งลงไปนะคะ เพื่อความสวยงาม เอ๊ะทำไมโลกเนี่ย ก้านของโลกนะคะ จะเห็นว่าบริเวณนะคะขั้วโลกอ่ะเดี๋ยวไปสีแดงแล้วกัน ตรงนี้นะคะขั้วโลกขั้วโลกเหนือและขั้วโลกโลกใต้เนี่ยเปรียบเทียบเหมือนกับไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เสียบลูกชิ้นแต่ว่าไม่เสียบเอ่อตรงๆนะคะ แต่เสียบในแนวเอียงเพราะโลกของเราเนี่ยไม่ได้ยืนอยู่ตรงๆ แต่เอียงนะคะทำมุม ยี่สิบสาม นะคะ องศาประมาณนะคะ แบ่งครึ่งโลก แบ่งครึ่งทำไมอ่ะก็ต้องแบ่งครึ่ง เพราะว่าส่วนที่โดนดวงอาทิตย์ก็จะเป็นช่วงเวลา เวลาไหนคะ โดนดวงอาทิตย์ฝั่งนี้ กลางวันนะคะ อ่า เขียนเพิ่มเติมลงไปด้วยนะคะ เห็นดวงอาทิตย์เป็นเวลากลางวันนะคะ ส่วนนะคะ อีกด้านหนึ่งเนี่ย เป็นดวงจันทร์ก็ต้องเป็นเวลา กลางคืนนะคะ เห็นไหมเขาแบ่งแยกชัดเจนนะคะ เห็นเป็นเวลากลางวันและกลางคืน ดังนั้นคนบนโลกเนี่ย ทุกคนบนโลกนะคะ ในซีกโลกต่างๆเนี่ย ก็จะเป็นเวลาที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ บางครั้งเราอยู่ในช่วงกลางวันนะคะ อีกซีกโลกหนึ่งก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ครูเบียร์ฝากให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดให้ถึงในหน้า เจ็ดสิบเก้า นะคะ วาดรูประบายสีและเขียนอธิบายปรากฏการณ์ขึ้นและตกของดวงจันทร์ให้เรียบร้อยค่ะ ลงมือทำกันได้เลยค่ะ
พวกเรา จันทสิรี รอรวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงเทิดทูนองค์ราชันยังยืนหยัด ยึดหลักศาสนา ภูมิใจ
สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของครูเบียร์และวิชาวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ